แพลตฟอร์ม FaceTime ใน iOS 26 กำลังปฏิวัติความปลอดภัยทางดิจิทัล แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีฟีเจอร์ลับที่ช่วยปกป้องคุณจากเนื้อหาละเอียดอ่อนได้อย่างชาญฉลาด iOS 26 ได้ยกเครื่องระบบรักษาความปลอดภัย ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ Sensitive Content Warning ระบบเตือนเนื้อหาละเอียดอ่อน ให้รองรับการใช้งานใน FaceTime เป็นครั้งแรกนับเป็นการยกระดับความปลอดภัยที่เหนือชั้นกว่าเดิมที่จำกัดการทำงานเฉพาะในแอป Messages AirDrop และ Contact Posts เท่านั้น ทำไมคุณถึงไม่ควรละเลยฟีเจอร์นี้ ฟีเจอร์นี้เปรียบเสมือนนายทวารดิจิทัล ที่คอยกรองเนื้อหาทุกชนิดก่อนถึงมือคุณ โดยมีจุดเด่นที่ควรรู้ดังนี้ เกราะป้องกัน Cyber-flashing ปกป้องคุณจากการถูกคุกคามด้วยภาพลามกอนาจารผ่านวิดีโอคอล ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนอาจไม่ทันระวังตัว ระบบตัดสินใจฉุกเฉิน เมื่อ AI ของ Apple ตรวจจับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมระบบจะระงับภาพและเสียงทันที พร้อมให้คุณเลือกว่า จะดำเนินการสนทนาต่อหรือยกเลิกการเรียก ความเป็นส่วนตัวเหนือชั้น ใช้เทคโนโลยี Machine Learning แบบ On-Device ที่ประมวลผลทั้งหมด ในอุปกรณ์ของคุณ Apple ไม่มีทางรู้เลยว่ามีการตรวจพบเนื้อหาอะไร ที่น่าสนใจแต่คุณอาจไม่รู้ว่าระบบนี้ทำงานใน FaceTime ต่างจากแอปอื่น กลไกการทำงานแบบเฉพาะตัว 1. AI จะสแกนเฟรมวิดีโอแบบเรียลไทม์ 2. เมื่อพบเนื้อหาละเอียดอ่อนระบบจะแช่แข็งภาพทันที 3. ปรากฏหน้าต่างตัวเลือก 2 แบบ ดำเนินการสนทนาต่อ Resume ยกเลิกการเรียกทันที End Call ขั้นตอนการเปิดใช้งานที่หลายคนมองข้าม สำหรับผู้ใช้ทั่วไป 1. เปิดแอป Settings Privacy Security 2. เลือก Sensitive Content Warning 3. เปิดสวิตช์หลัก 4. ขั้นตอนสำคัญ เปิดใช้งานสวิตช์ FaceTime ในส่วนแอป Service Access สำหรับครอบครัวที่มีเด็ก ผู้ปกครองสามารถเปิดฟีเจอร์ Communication Safety ซึ่งเป็นเวอร์ชันสำหรับเด็กได้ผ่าน Settings Screen Time Communication Safety โดยเด็กจะไม่สามารถปิดฟีเจอร์นี้ได้เองหากไม่มีรหัส Screen Time ประเด็นถกเถียงฟีเจอร์นี้ดีจริงหรือ ในขณะที่หลายคนชื่นชมความพยายามของ Apple แต่บางกลุ่มก็ตั้งคำถามว่า AI อาจตัดสินใจเกินเหตุหรือไม่ คุณคิดว่าการที่บริษัทเทคโนโลยีเข้ามากำกับเนื้อหาผู้ใช้แบบนี้เหมาะสมแค่ไหน แลกเปลี่ยนความเห็นของคุณด้านล่างได้เลย และอย่าลืมการเปิดฟีเจอร์นี้ไม่ทำให้ประสบการณ์การใช้ FaceTime ของคุณลดลงแต่เพิ่มระดับความปลอดภัยให้สูงขึ้นอย่างน่าประทับใจ